รายการข้อคิดดีๆนำมาเล่าสวัสดีค่ะ ชีวิตที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง การให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ครอบคลุม และส่งผลกระทบต่อทุกด้านของความเป็นอยู่ของเรา คนที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง เชื่อฟังพระองค์อย่างแท้จริง จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า สติปัญญาจากพระเจ้าบริสุทธิ์ มีสันติสุข สุภาพอ่อนน้อม สูงกว่าทุกสิ่ง มีความเมตตา อวยพรคนที่ทำผิดกับเราได้มีผลดีเสมอ ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย จริงใจ ชีวิตของผู้ที่ให้พระเจ้าเป็นอันดับแรก จะมีลักษณะชีวิตแบบนี้นะคะ มีความสงบสุข ความมั่นคงภายใน ก็คือการวางใจในแผนการของพระเจ้า เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง เราจะวางใจว่าพระองค์มีแผนการดี ที่สุดสำหรับชีวิตของเราอย่างแน่นอน แม้ในสถานการณ์ที่เราไม่เข้าใจ ทำให้จิตใจสงบ และไม่กังวลมากเกินไป มีสันติสุขที่เกินความเข้าใจ พระคัมภีร์สัญญาถึงสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ซึ่งเป็นสันติสุขที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ และสามารถปกป้องจิตใจและความคิดของเราได้ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ดกล่าวว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ และสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ จะมีลักษณะเป็นคนที่มีเป้าหมายและความหมายที่แท้จริง ก็คือดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้า การให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งจะนำไปสู่การแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับชีวิตของเรานะคะ เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตตามเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้ เราจะพบกับความหมายและความพึงพอใจที่แท้จริง และรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จทางโลก ทรัพย์สิน หรือความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า และการเป็นที่รักของพระองค์ ลักษณะของผู้ที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งจะมีความรักและการให้อภัยที่มากขึ้น เพราะว่าได้รับความรักจากพระเจ้า เราจะสัมผัสถึงความรักที่พระเจ้าให้เราแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงหัวใจของเรานะคะ ทีละเล็กละน้อย ทำให้หัวใจของเราสามารถรักผู้อื่นได้เหมือนที่พระเจ้ารักเรา ความรักของพระเจ้าจะกระตุ้นให้เราแสดงออกความรัก ความเมตตา การให้อภัยต่อผู้อื่น แม้แต่ผู้ที่ทำร้ายเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า กล่าวว่า เราให้บัญญัติใหม่กับพวกท่านคือ ให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา และมีลักษณะมีความหวังและกำลังใจในทุกสถานการณ์ พระเจ้าทรงอยู่ด้วยเสมอ คนที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งจะเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเราจะเผชิญกับความสุขหรือความทุกข์ยากลำบาก และก็มีความหวังในอนาคต เรามีความหวังในชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า และเรารู้ว่าความยากลำบากในโลกนี้เป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือมีการตัดสินใจที่สอดคล้องกับหลักการของพระเจ้า มีสติปัญญาจากพระคัมภีร์ การใช้ชีวิตที่ใช้พระคัมภีร์เป็นแนวทางในการตัดสินใจ และดำเนินชีวิตตามหลักการของพระเจ้า ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว มีการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิต และเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ลักษณะของคนที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งจะมีการขอบคุณและความชื่นชมยินดี เพราะเขาตระหนักถึงพระคุณ และก็พระพรมากมายที่พระเจ้าประทานให้ และดำเนินชีวิตด้วยการขอบพระคุณด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าก็คือความสุข ความชื่นชมยินดีของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่มาจากความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า และหลายคนที่ไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง หรือไม่รู้จักพระเจ้านั้น อาจจะแปลกใจว่าทำไมเราถึงมีท่าทีแบบนี้ แต่จงทำต่อไป เพราะว่ามันเป็นบุคลิกลักษณะของคนที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง มีความปรารถนาที่จะรับใช้ผู้อื่นค่ะ เป็นการเลียนแบบพระเยซู พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างของการรับใช้ผู้อื่นด้วยความรัก เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง เราก็จะมีแรงบันดาลใจในการทำเช่นเดียวกันกับพระองค์ การเป็นพรแก่ผู้อื่น เราปรารถนาที่จะเป็นพรและนำความรักของพระเจ้าไปสู่ผู้คนมากมาย จึงมีการประกาศเรื่องราวพระเจ้าออกไปให้คนอื่นได้รู้ด้วย วันนี้คุณให้อะไรเป็นที่หนึ่งคะ ลูก สามี งาน เพื่อน เงิน สิ่งที่คุณชอบ ความสุขที่ถูกใจแต่อาจจะไม่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมของคุณ และลักษณะชีวิตของคุณ โดยสรุปนะคะ การให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะปราศจากปัญหา แต่หมายความว่าเราจะมีมุมมองที่แตกต่าง ในการเผชิญกับปัญหาเหล่านั้น เราจะมีแหล่งกำลังใจและความหวังที่มั่นคง เราจะดำเนินชีวิตด้วยเป้าหมายและความหมายที่แท้จริง และเราจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า ซึ่งส่งผลดีต่อทุกด้านในชีวิตของเราอย่างครบบริบูรณ์ จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจใหม่ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ตีสนิทกับเรา และเราตีสนิทกับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ชีวิตที่เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดี วันต่อวัน day by day กับพระเจ้า เพื่อการเกิดผลมาก ช่อง SSK Channel การให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ครอบคลุม และส่งผลกระทบต่อทุกด้าน ของความเป็นอยู่ของเรานะคะ นำไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ และถ้าเนื้อหาดีๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์ออกไป กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ